เลี้ยงลูกไม่พอนะพี่น้อง เลี้ยงหมูด้วย ขวดนมนี่คือสำหรับหมูนะครับ หมูกินแล้วก็กินเลย ไม่ให้ลูกแล้วนะ ซื้อใหม่ แม่เขาไม่เอาแล้วนะตอนนี้ เป็นตัวผู้นะครับ เขาต้องเลี้ยงงี้นะครับ รอให้มันโตค่อยขายนะครับ เพิ่งคลอดได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยนี่ โอ้ ดูแลลูกไม่พอดูแลหมูด้วยนะครับพี่น้อง ช่วยๆกันไปเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานะครับ หนึ่งชีวิตเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าดีเอ็นดูเว้ย ตัวเล็กมากเลยนะ ตัวเท่าแขนเนี่ย เล็กกว่าแขนนี่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มละ อิ่มแล้วบ่ หืม อิ่มแล้วบ่ หืม อ่ะ เออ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 ตกกระล่างนี่ตายเลยนะ อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง อืม หวัดดีหวัดดีก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน นี่ บ๊ายบาย